การนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมลูกเสือของสถานศึกษาในสังกัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ได้ดำเนินการบริหารกิจการลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่มาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริหารงานโดยนายคมสิทธิ์กันทาสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ผ่านการอบรมหลักสูตรทางลูกเสือ เอ แอล ที ซี และภายใต้การกำกับดูแลของรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสี่กลุ่มงาน โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม มีบุคลากรครูจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน แบ่งเป็นผู้บริหารจำนวน สี่ คน คณะครูจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน เป็นบุคลากรด้านลูกเสือจำนวน แปดสิบ คน บุคลากรด้านยุวกาชาดจำนวน ยี่สิบเก้า คน และบุคลากรด้านผู้บำเพ็ญประโยชน์จำนวน สามสิบ คน ผ่านการตรวจขั้นที่ ห้า และได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตสามท่อน ประเภทสามัญรุ่นใหญ่ เอ แอล ที จำนวน สอง คน ผ่านการตรวจขั้นที่ ห้า และได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตสองท่อน ประเภทสามัญรุ่นใหญ่ เอส เอส ดับเบิลยู บี จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน และผ่านการฝึกอบรมวิชาลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้น เอส เอส บี แอล ที จำนวน สามสิบแปด คน และยังไม่มีวุฒิทางลูกเสือจำนวน สิบ คน แบ่งเป็นครูประจำการจำนวน สาม คน และครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด คน ข้อมูลสารสนเทศจำนวนกองจำนวนลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์ ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน แบ่งตามกิจกรรมได้ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน จัดตั้งเป็น แปด กลุ่ม จำนวน ยี่สิบ กอง กิจกรรมเนตรนารี จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน จัดตั้งเป็น สาม กลุ่ม จำนวน สิบสอง กอง กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ จำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน จัดตั้งเป็น เก้า หมวด และกิจกรรมยุวกาชาด จำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน จัดตั้งเป็น สาม หมู่ จำนวน หก กลุ่ม การบริหารกิจการลูกเสือของโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม มีระเบียบ วินัย มีความสนใจ มีความสนุก มีความภูมิใจ ความตระหนัก และเห็นคุณค่าในการเป็นลูกเสือ มีความสนใจใฝ่รู้ในการปฏิบัติกิจกรรมตามหลักสูตร และมีทักษะในสัญลักษณ์ของลูกเสือ ประพฤติปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณของลูกเสือ และกฎของลูกเสือ มีจริยธรรม มีน้ำใจต่อผู้อื่น รู้รัก รู้สามัคคี และรักษาสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ นโยบาย ตลอดจนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมพัฒนากิจกรรม สอง มีการเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนากิจการลูกเสือ เช่น การอบรมหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ ขั้นพื้นฐาน สาม การจัดระบบบริหารจัดการกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ สี่ สนับสนุนงบประมาณให้เป็นไปตามโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ห้า มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเดินทางไกล อยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมวันวชิรวุฒิ หก นิเทศติดตามการจัดกิจกรรมในทุกสัปดาห์ โดยมีการรายงานอย่างเป็นระบบ เจ็ด นำทรัพยากรในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น หนึ่ง กลุ่มเวชศาสตร์ฉุกเฉินและกลุ่มพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลเชียงคำ เพื่อมาให้ความรู้การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การทำ ซี พี อาร์ และการป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัย สอง การใช้สถานที่และวิทยากรสำหรับการจัดกิจกรรมเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรม เช่น อุทยานแห่งชาติน้ำตกภูซาง ค่ายทหารพรานรอ สิบเจ็ดพันสี่ ค่ายทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด พะเยา กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก องค์ประกอบที่สาม ด้านผู้กำกับลูกเสือ มีตัวบ่งชี้และการดำเนินการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านการพัฒนาตนเองทางด้านลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือมีการพัฒนาวุฒิทางลูกเสือ รวมถึงมีการเข้าอบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนาความรู้ด้านกิจการลูกเสือ โรงเรียนมีการออกคำสั่งแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือในทุกระดับชั้น สอง มีการวางแผนการจัดกิจกรรม โดยโรงเรียนมีการวางแผนกำหนดการสอนของลูกเสือตามหลักสูตรวิชาลูกเสือ แบ่งกลุ่มออกเป็นกองตามระดับชั้น และมีการจัดการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือในทุกปี มีการปรับปรุงและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสืออย่างต่อเนื่อง ฝึกให้ลูกเสือปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย และมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม บำเพ็ญประโยชน์ต่อโรงเรียนและชุมชนอยู่เสมอ สาม การบริหารงานลูกเสือ แต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่แก่ผู้กำกับลูกเสือ ให้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกเสมอ มีการดำเนินงานด้านธุรการ งานสารสนเทศ งานการเงิน งานบัญชี การเก็บเงินบำรุงลูกเสือตามระเบียบอย่างเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำรายงาน การจัดทำกิจกรรมลูกเสือ และประชาสัมพันธ์กิจกรรมลูกเสือเผยแพร่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดให้มีห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ เครื่องมือเครื่องใช้ เกี่ยวกับกิจการลูกเสือแยกตามระดับชั้น องค์ประกอบที่สี่ ด้านจัดมวลกิจกรรมลูกเสือ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง กิจกรรมสัญลักษณ์ลูกเสือ มีการอบรมให้ความรู้และทักษะในด้านระเบียบวินัย การประกอบพิธีลูกเสือ และเนื้อหาสาระตามหลักสูตร เช่น การจัดพิธีการทางลูกเสือ กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือ วันวชิรวุฒิ กิจกรรมเดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรม ตามวัตถุประสงค์ และวิธีการทางลูกเสือ ฝึกอบรมทักษะลูกเสือตามประเภทให้สามารถนำไปใช้ ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือตนเองได้ มีการฝึกอบรม และทดสอบเพื่อรับเครื่องหมายตามหลักสูตรและวิชาพิเศษ ตัวบ่งชี้ที่สอง กิจกรรมตามคำปฏิญาณและกฎ มีการฝึกอบรมและขัดเกลากิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ และหลักธรรมคำสอนของศาสนา มีการเปิดประชุมกอง ฝึกอบรมวิชาเฉพาะ และร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมให้ช่วยเหลือครอบครัว สถานศึกษา ครู อาจารย์ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และร่วมทำกิจกรรมเกี่ยวกับงานของชาติ วัฒนธรรม ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก โดยการจัดกิจกรรมลูกเสือเพื่อสังคม การจัดการฝึกอบรมวิชาเฉพาะ มีการฝึกอบรมให้ความรู้ความสามารถในการบำเพ็ญตน บำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือผู้อื่น การทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี ความสมานฉันท์ ระหว่างคนในชาติ และความเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก เช่น กิจกรรมจิตอาสาสู่ชุมชน ตัวบ่งชี้ที่สาม กิจกรรมโครงการเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา มีการจัดกิจกรรมโครงการเพื่อแก้ปัญหาส่งเสริมสุขภาพกายและใจ เพื่อช่วยเหลือแก้ปัญหาอุบัติเหตุ อุบัติภัย มีการจัดทำ ซี พี อาร์ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อช่วยชีวิต การอบรมใช้เครื่องดับเพลิง เพื่อป้องกันอัคคีภัย มีการจัดกิจกรรมบริการชุมชน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม รวมทั้งมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมและศาสนา โดยการจัดกิจกรรมอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรม เช่น ฐานกิจกรรมโคมตุงล้านนา มีการจัดกิจกรรมโครงการที่มีส่วนร่วมในงานของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งฝึกอบรมวิชาพิเศษ เพื่อส่งเสริมการศึกษาต่อในสถาบันทหารและตำรวจ เช่น การฝึกอบรมวิชาพิเศษ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะ ค้นพบความถนัดของตนเอง เป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคต